หลังจากที่ประธานกกตนะครับให้สัมภาษณ์ลักษณะที่ว่าคุณทักษิณเอานโยบายรัฐบาลไปหาเสียงนายกอบจเนี่ยอาจจะเข้าข่ายสุ่มเสี่ยงผิดกฎหมายการเลือกตั้งนะครับวันนี้พรรคเพื่อไทยครับมีข่าวออกมาแล้วนะครับว่าเตรียมจะปรับเปลี่ยนรูปแบบการหาเสียงเลือกตั้งท้องถิ่นนะครับก็น่าสนใจมากๆว่าจะปรับเปลี่ยนลักษณะแบบไหนเพราะว่าคิวการหาเสียงของคุณทักษิณหลังจากนี้เนี่ยเพียบเลยฮะ
อืม ครับ
เรียกได้ว่าอีกประมาณอย่างน้อยๆเนี่ยก็มีห้าจังหวัดเจ็ดจังหวัดนะครับ
เออ
ไปไล่เรียงรายละเอียดกันสักนิดหนึ่งนะครับหลังจากที่ประธานคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกตให้สัมภาษณ์บอกว่าการหาเสียงของคุณทักษิณเนี่ยสุ่มเสี่ยงนะครับ ในฐานะที่คุณทักษิณเนี่ยเป็นผู้ช่วยหาเสียงนายกอบจของพรรคเพื่อไทย มีการหยิบยกนโยบายของรัฐไปพูดบนเวทีปราศัย คุณสรวงศ์เทียนทองรัฐมนตรีว่าการ กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาในฐานะเลขาธิการพรรคเพื่อไทย ก็บอกว่าหากกกตมองว่าสุ่มเสี่ยงก็ต้องปรับเปลี่ยนซึ่งต้องพูดคุยกันต้องดูว่าข้อกฎหมายเป็นอย่างไรและต้องกำชับไปยังผู้ช่วยหาเสียงทุกคนในเรื่องการพูดนโยบายต่างๆซึ่งในเรื่องนี้นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้าพรรคเพื่อไทยก็รับทราบอยู่แล้วส่วนจะมีผลกระทบอะไรกับพรรคหรือไม่อย่างเช่นอาจจะมีคนนำเรื่องไปร้องเรียนทำให้การเลือกตั้งเป็นโมฆะคุณสรวงศ์ก็มองว่าเป็นสิทธิ์ของแต่ละคน หากเห็นว่าเป็นเช่นนั้นเขามีสิทธิ์ร้องก็ร้องแต่คงต้องให้กกตเป็นผู้ตัดสินแต่เบื้องต้นถ้าสามารถเตือนกันได้ ก็จะมีการพูดคุยกันนะครับ
อืม
แล้วก็เห็นล่าสุดเนี่ยวันนี้ประธานกกตก็ให้สัมภาษณ์เพิ่มเติมด้วยนะครับ บอกว่าก็ไม่ฟันธงนะที่คุณทักษิณทำอยู่เนี่ยก็คือเอานโยบายรัฐบาลไปหาเสียงมันจะเกินอำนาจอบจหรือเปล่าบอกต้องดูเป็นรายเคส ก็แค่แนะนำในภาพกว้างว่าให้ทำอยู่ในขอบเขตแต่ณตอนนี้ยังไม่มีเรื่องร้องเรียนคุณทักษิณ
ยังไม่มี
ดังนั้นพอมันไม่มีมันก็ไม่ได้สอบ
อ่า
แต่ถ้ามันมีเนี่ยมันก็ต้องดูเคสที่เขามาร้องว่ามันจะเข้าข่ายหรือเปล่า
อ่า อืม
อันนี้น่าสนใจนะครับขณะเดียวกันฮะก็มีความเห็นจากคุณนิพิฏฐ์อินทรสมบัติอดีตสสพัทลุงนี่โอ้โห โพสต์แซะเลยฮะ
อ่า
โพสต์แซะทั้งคุณทักษิณโพสต์แซะทั้งนายกอิง โดยพิมพ์ไม่ยาวฮะเป็น quote ตอนแรกนึกว่าเป็นความขวัญวันเด็กแต่ไม่ใช่
<laughs> อ่า
เขาบอกสำหรับคนทั่วไปรักวัวให้ผูกรักลูกให้ตี
อ่า
สำหรับอุ๊งอิ๊งรักวัวให้ผูกรักพ่อให้ตี
อ๋อ
เหมือนคล้ายๆต้องการจะสื่อว่าปรามพ่อบ้างนะ
เตือนเตือนอย่างไรอย่างนี้เหรอ
<laughs> เตือนพ่อบ้างปรามพ่อบ้าง
อื
เหมือนรักลูกอ่ะต้องต้องตีต้องต้องบังคับบ้างอะไรอย่างนี้
ม อ่ะ ก็เปรียบเทียบไปนะครับ